การแก้ไขข้อนี้นะครับ เนื่องจากอะไรฮะไอตัว sec นี่มันเป็นไงฮะ ไอ tan กำลังสองนี่มันไม่สามารถที่จะแปลงเป็น sec ได้เราให้สมมติ u แล้ว u tan ก็เป็นอะไรฮะ นี่ tan ก็ได้ sec tan มันก็ตัดไม่หมด ใช่ไหมเหลือ tan อันนี้เหลือ sec จะทำได้ไง มันมีวิธีเดียวก็คือใช้อะไรครับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ มาเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ จำสูตรได้ไหมเอกลักษณ์ตรีโกณมิติมีอะไรบ้าง
ไม่ค่ะ
นะ ทำครั้งเดียวให้รู้เรื่องนะฮะเดี๋ยวสอนนิดหนึ่งฮะ เอกลักษณ์ตรีโกณมิติหกเหลี่ยมมหัศจรรย์ จำได้บอ
สามเหลี่ยมยังอยู่
สามเหลี่ยมยังลืมเลยฮะ ตรงกลางให้เป็นหนึ่งนะตรงกลาง tan เกิดจากไซน์ส่วน cos tan เท่ากับไซน์หาร cos ตรงข้ามเลยครับตรงข้ามไซน์เรียกว่าส่วนกลับมันคือ cosec ตรงข้าม cos เรียกว่า sec ตรงข้าม tan เรียกว่า
ออด
cot สามเหลี่ยมอาจารย์มันจะมีหกเหลี่ยมอาจารย์มันจะมีห้าสามเหลี่ยมสองสามตัวด้วยกันก็คือเอกลักษณ์สามตัวคืออะไรฮะด้านตรงข้ามกันก็คือไซน์อะไร ไซน์กำลังสอง เซตาไซน์สอง x นะบวกกับ cos กำลังสอง x
อร่อยมาก
มีค่าตรงกลางเป็นเลขหนึ่ง ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจับยกกำลังสองนะฮะเท่ากับด้านที่อยู่ข้างล่าง มันนี่เหมือนกันนะครับนี่ tan กำลังสองใช่ไหมบวกใคร
หมดเลย
บวกหนึ่งกำลังสองย่อมเท่ากับอะไรครับ sec กำลังสอง tan กำลังสอง x บวกกับหนึ่งจะเท่ากับ sec กำลังสอง สุดท้ายก็คือหนึ่งบวกใครฮะ หนึ่งบวก cos ใช่ไหมยกกำลังสอง x ย่อมเท่ากับใคร cosec ยกกำลังอะไรฮะ ยกกำลังสองนั่นเองนี่คือสูตรต่างๆ ที่เราต้องรู้เรียกว่าเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ สมัยเราเรียนม.5 นะฮะ
อืม
เอกลักษณ์ตรีโกณนะฮะเอาไว้สำหรับการ integrate by part integrate เศษส่วนย่อยอะไร เยอะแยะนะฮะหลายการส่วนใหญ่จะเป็น by part ซะมากกว่าตรงนี้ โดยเฉพาะ integrate ตรีโกณนะฮะจะวุ่นวายมาก นะฮะ โอเค ถึงตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะจัดการนะฮะตรงนี้ นะ ถึงว่า ตำราไหนก็มีเรื่องเศษกำลังสามนี่แหละ
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้เอกลักษณ์ตรีโกณมาเกี่ยวข้อง กำจัด tan ทำไงฮะ tan เกิดจากอะไรฮะ tan เกิดจากย้ายหนึ่งมาทำอะไรครับ
หนึ่ง
ย้ายหนึ่งมาลบใช่ไหม งั้นเศษ ยกกำลังสอง ลบหนึ่งจะกลายเป็นอะไรครับ เป็น tan กำลังสองจริงไหม นั้น tan เปลี่ยนเป็นเศษกำลังสองลบหนึ่ง tan เปลี่ยนเป็นเศษ กำลังสอง ลบหนึ่ง คูณเศษเข้าไปอีกที ใช่ไหม น่าคูณนี้ได้เท่าไหร่ครับ sec กำลังsec 5x tan 5x ใช่ไหมลบด้วย นี่กระจายเข้าไปเป็นอะไรครับ sec กำลังอะไร
เจ็ดกำลังสาม
integrate แล้วได้ sec กำลัง3 5x ลบกับอะไรครับ ลบกับ sec 5x จริงไหม ฝั่งนี้เป็นอะไรครับฝั่งนี้ฝั่งซ้ายเราเป็นอะไรฮะ sec อะไรฮะ sec กำลัง3 5x dx ใช่หรือไม่
ใช่
อันนี้เป็นลบไหมเป็นลบไหม เป็นลบย้ายข้างมาทำอะไรครับเป็นบวกก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ ไม่เข้าใจ
อย่าเพิ่งโกอย่าเพิ่งสิ
ดูนะดูภาพช้านะ นี่ก็ติดลบเข้าไปฮะกระจายไปเป็นอะไร sec กำลังอะไรฮะ3 5x ลบคูณลบเป็นบวก integrate sec 5x d 5x นะ นี่ไง อันนี้ dx ด้วย นะฮะอันนี้ทั้งหมดทั้งก้อนเป็น integrate ใช่ไหมกำลัง3ใช่ไหมจากลบย้ายไปอะไร
บอก
บวกก็เลยกลายเป็นอะไรฮะ2ฝั่งนี้นะเป็น2แล้วนะ2 integrate อะไรครับ integrate sec กำลัง3 5x dx เท่ากับก้อนนี้แหละ1ส่วน5 sec 5x d 5x sec 5x tan 5x อันนี้ลบออกนะฮะ
Yeah.
แล้วไงต่อ บวกใครฮะ
อ๋อ
บวกกับ integrate อะไรฮะ integrate sec integrate sec 5x ทำไงฮะ ก็ d 5x ด้วยนะฮะเขียนไหม integrate sec ได้อะไรเปิดนี้ ln อะไร
อะไรนะ
integrate sec
ลองเซ็กโ
ได้ ln อะไรครับ ln absolute อะไรฮะ
ครับ
absolute sec 5x
ลอง
อะไรฮะบวกกับ tan อะไร
แต่
tan 5x นั่นเองใช่ไหมแต่เนื่องจาก diff 5x ตอบอะไรฮะ ตอบ5ก็1ส่วน5ไว้ข้างหน้านะฮะ1ส่วน5ไว้ข้างหน้า นี่ก็1ส่วน5 sec 5x tan 5x ฝั่งซ้ายนี่ได้2ใช่ไหม ทำไงดี
หารสองอ่ะ
เอา2หารทุกตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บ งั้น sec กำลัง3 5x ตอบอะไรดีครับ หาร2เป็น10 sec 5x tan 5x ใช่ไหมหาร2เป็น10แล้วก็คูณอะไรเข้าไป คูณกับ ln อันนี้เข้าไปจบบวก c โอ้ไม่ง่ายเลยครับข้อนี้ บวก c ครับข้อนี้ เข้าใจ โอเคนะ10กำลัง2ลบ1ตรงนี้เป้าหมายเนี่ย10กำลัง2ลบ1
เร็ว
มีใครสงสัยไหมครับ
ๆสอง
มีใครสงสัยไหมฮะ ไม่มีนะ ก็ค่อยให้ดูเอาใจเย็นๆอาจจะเขียนตัวเล็กหน่อยเพราะว่ากระดานมีแค่นี้ มันก็ต้องลบอันนี้ออกแล้วก็เขียนใหม่นะฮะ โอเคเรียบร้อยครับข้อนี้ ยากใช้ได้นะฮะ